ด้วยความเคารพคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมเสี่ยโป้โดนจับเรื่องคดีเว็บพนัน
ครับ
ปรากฏแม่เสี่ยโป้ก็โดนด้วยเคยมีหมายจับแต่แกหายตัวไปเลยล่าสุดเดี๋ยวก่อนจะเปิดภาพนั้นเล่าก่อนประเด็นคือตำรวจไปได้รับแจ้งว่าบ้านหลังหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นแม่เสี่ยโป้ซ่อนตัวอยู่ตำรวจเข้าไปค้นปรากฏเจอแต่แม่เสี่ยโป้ไม่บอกว่าตัวเองเนี่ยคือแม่เสี่ยโป้อ้างว่าเป็นแม่บ้านแม่เสี่ยโป้จริงๆชื่อว่าบานเย็นแต่ตอนที่เผชิญหน้ากับตำรวจแม่เสี่ยโป้บอกว่าฉันชื่อบุษบาไม่ใช่นิโคนะฮะแต่ชื่อบุษบาแต่จริงๆตำรวจบอกฉันกำลังมาหาบานเย็นดูนาทีตอนตำรวจบุกเข้าไปจับแม่เสี่ยโป้เปิดขึ้นมาเลยครับภาพ
ใครบอกให้แอบใคร ใคร เอ๊ะคือใคร เหรอ ขอบัตรประชาชนหน่อย ขอบัตรประชาชนหน่อย
ครับนี่คือนาทีตอนไปจับกุมแม่เสี่ยโป้แล้วพยายามถามว่าเป็นใครเขาอ้างว่าเป็นแม่บ้านจริงๆแล้วตามหมายจับของศาลเนี่ยเรื่องของการชักชวนเล่นการพนันเนี่ยนะฮะเขาพบว่าแม่เสี่ยโป้เนี่ยเอาลิงก์เว็บพนันเนี่ยไปติดตามที่ตัวเองโพสต์จริงๆเนี่ยเธอชื่อบานเย็นแต่ตอนโดนจับเนี่ยบอกฉันชื่อบุษบาเนี่ยนะฮะและเป็นแม่บ้านหลังนี้สุดท้ายพอตำรวจเค้นไปเค้นมาก็เลยยอมรับเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยมีหมายจับเรื่องของการจัดให้มีการเล่นพนันทายผลฟุตบอลนะฮะและเบื้องต้นนี่คือนาทีตอนที่มีการจับกุมล่าสุดเราไปที่บ้านหลังนี้เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมจำได้ ลองเปิดภาพเสี่ยโป้มีไหมสมัยที่ยังไม่โดนจับเสี่ยโป้ก็เรื่องเว็บพนัน
ใช่ฮะ
แล้วเสี่ยโป้ก็เข้าไปในเรือนจำแล้วเนี่ยนะฮะปรากฏวันนี้เราไปที่บ้านหลังนี้เป็นยังไงไอ้
วันนี้ล่าสุดเนี่ยพอเราไปที่บริเวณหน้าบ้านเห็นบอกว่าบ้านเนี่ยปิดแต่ว่าระหว่างที่เราพยายามจะเรียกจากคนในบ้านเนี่ยมีผู้หญิงรายหนึ่งเดินออกมาตรงบริเวณประตูรั้วแล้วบอกว่าเนี่ยณขณะนี้เองเราสอบถามว่าแม่เสี่ยโป้เป็นอะไรกับบ้านหลังนี้หรือเปล่าทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ปรากฏเขาไม่ได้บอกรายละเอียดเขาบอกว่าบอกแค่ณขณะนี้ไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลไม่มีคนอื่นๆอยู่ในบ้านเขาบอกแบบนี้
เพราะก่อนหน้านี้แม่เสี่ยโป้หายไปเลยนะตั้งแต่ลูกโดนจับและบ้านหลังนี้หลังใหญ่มากแต่ตอนตำรวจไปเจอเนี่ยเห็นบอกว่าบานเย็นซึ่งอ้างว่าฉันชื่อบุษบาเนี่ยนะฮะบอกเป็นแม่บ้านหลังนี้แต่ตำรวจไม่เชื่อเพราะเห็นหน้าแล้วบอกไม่ใช่เธอคือแม่เสี่ยโป้สุดท้ายก็เลยโดนคุมตัวในที่สุดมีเสียงคนที่อยู่บ้านหลังนี้ใช่ไหม
คุณก้อย
ซึ่งไม่ยอมให้ข้อมูลอะไรมากมายนักฟังสักนิดหนึ่งฮะ
เป็นนามสมมุติ
เหรอคะ แต่ไม่มีคนอยู่ใช่ไหม แล้วตอนเช้าที่ตำรวจมาเนี่ยค่ะพี่เราเห็นเหตุการณ์ไหม เป็นคนที่อยู่ในบ้านพักหลังนี้ใช่ไหมคะ
ครับเอาทั้งหมดนี้เดี๋ยวก็ไปพิสูจน์กัน